เดือนแห่งความรักที่ผ่านมาฉันทำให้เธอมีน้ำตาในวันวาเลนไทน์ฉันมอบความเศร้าแทนดอกไม้และทำให้เธอนอนร้องไห้เสียใจในวันเกิดเธอปีนี้คงเป็นปีที่แย่ที่สุดขอโทษจริงๆที่ฉันไม่อยู่กับเธอแค่อยากขอโทษเธอจริงๆจากหัวใจฉันยังรู้สึกผิดตลอดเวลากับทุกอย่างที่จะทำลงไปและรู้ว่าเธอไม่มีวันลืมความรู้สึกเธอไม่มีวันฟื้นมันเลยเป็นตาบาปที่ติดในใจฉันภาพความผิดในวันนั้นยังตอกย้ำฉันซ้ำๆอยู่ทุกคืนทำให้ฉันกำกืนอยู่ทุกวันทำไมความรู้สึกเราฉันสัมผัสได้ว่าเริ่มจางหรือเพราะฉันไม่มั่นคงในความรักเส้นความสัมพันธ์เมื่อก่อนที่ชัดเจนตอนนี้กลับเริ่มบางผมเก็บทุกอย่างอัตโนมัติไว้ในหัวตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมาเอาง่ายๆคือผมเกลียดการเริ่มต้นใหม่และไม่อยากรู้จักคำว่าเลิกลาความผิดที่ฝังใจมันเริ่มทำให้ฉันสูญเสียตัวเองกลายเป็นคนที่นิ่งมากคล้ายกับถูกจองจำมีคนเอาโซ่มาตรึงร่างผมพยายามเก็บอาการแม้มันจะทรมานมากเหมือนต้องฝืนทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่ตัวเองหรือจริงๆแล้วทั้งหมดมันแค่ความลังเลผมเลยจำเป็นต้องถอยห่างเพื่อจะมองเห็นความผิดพลาดที่ชัดเจนสุดท้ายก็ได้คำตอบคนที่ทำลายความสัมพันธ์คือฉันเอง
ฉันมันเลว
ตอนนี้ก็ทำได้แค่เพียงติตองแล้วก็ติตัวเองว่าฉันยังไม่ดีพอคนอย่างฉันคงไม่มีค่าที่จะให้เธอรอฉันมันเลวแค่ไหนที่ทำให้เธอดูเหมือนเป็นตัวสำรองฉันทำเธอเจ็บเจียนตายแต่เธอก็เลือกที่จะรอฉันแค่ไม่อยากเห็นเธอเสียใจเป็นรอบที่ล้านเลยเลือกที่จะพอโอเคฉันแค่ยังรับไม่ได้กับภาพที่มันทับซ้อนคำตอบที่มีอยู่แล้วในใจแต่ทำไมฉันต้องทำให้มันซับซ้อนไม่ว่าจะเลือกทางไหนไม่นานผลนั้นย้อนเรื่องความรักบางทีฉันก็ควรพักร้อนโอกาสครั้งนี้ฉันไม่ขอรับไว้ฉันแค่อยากเห็นเธอจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเพราะฉันที่ทำให้เธอต้องเสียใจมากเท่าไรแต่ฉันก็ไม่เคยคิดได้สักทีแค่อยากขอโทษเธอจริงๆจากหัวใจฉันยังรู้สึกผิดตลอดเวลากับทุกอย่างที่จะทำลงไปและรู้ว่าเธอไม่มีวันลืมความรู้สึกเธอไม่มีวันฟื้นมันเลยเป็นตาบาปที่ติดในใจฉันภาพความผิดในวันนั้นยังตอกย้ำฉันซ้ำๆอยู่ทุกคืนทำให้ฉันกำกืนอยู่ทุกวัน ผมเคยบอกกับเธอว่าเรื่องของเราจะไม่เปลี่ยนไปแต่วันนี้กลับเป็นผมเองที่เปลี่ยนใจทำเรื่องเลวร้ายให้เธอต้องฝังใจมันคงถึงเวลาที่เราทั้งสองต้องเคลียร์ใจแม้ผลลัพธ์ที่ตามมาจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราต้องเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในตอนนี้ไม่อาจอ่านได้หรือเขียนแปลมีแต่ต้องหลับตาใช้ความรู้สึกฟังเสียงแทนที่ฉันปรารถนาแค่ให้เธอเจอใครที่ดีกว่าฉันแค่นั้นฉันจะไม่เสียดายอนาคตที่ฉันชอบพูดถึงบ่อยๆว่าเราจะร่วมกันสร้างมันเป็นแผนที่สมบูรณ์ที่สุดที่เราเคยออกแบบและช่วยกันวาดสุดท้ายมันพังพินาศเป็นฉันเองแหละที่ฆ่าและเพิ่งรู้ถึงความหมายเมื่อเธอจะไปว่ามันมีค่ามากฉันอยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่าอย่าจมกับคนอย่างฉันที่โดนคนมองว่าเป็นปีศาจความรักของฉันก็เหมือนคำสาปตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันฉันก็สร้างแต่ตาบาปจนกรรมตามไม่ทันฉันทำให้เธอต้องเสียเวลาเปล่าฉันควรเป็นช้อยที่เธอกากบาทอย่าไปสนคำสัญญาถ้าบาดแผลเธอสาหัส ฉันไม่เคืองหรอกถ้าเธอจะยื่นคำขาดอยู่กับฉันก็มีแต่ลำบากฉันเป็นเหมือนตัวถ่วงที่ทำให้ชีวิตเธอจมลงบางทีไม่ใส่ใจปล่อยผ่านเหมือนกับลมแต่เธอก็ยังทนและฉันยังคงรู้สึกผิดตลอดเวลาเพราะเรื่องแย่ๆทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาฉันไม่คนทำฉันยอมรับทุกการกระทำที่ผิดพลาดตอนนี้ฉันสำนึกแล้วที่ทำลงไปมันผิดมากและรู้ตัวดีคงไม่มีสิทธิ์อ้างอนาคตของเราที่มีค่าแต่ฉันกลับทิ้งขว้างทั้งที่ภาพเธอคอยเตือนสติแต่ฉันก็ไม่คิดจะหักห้ามใจละทิ้งความรู้สึกเธอแล้วมองข้ามไปพร้อมจะเล่าทุกอย่างที่เธอยังค้างคาใจมันไม่เหลืออีกแล้วความไว้ใจเพราะฉันได้ทำลายบทสรุปของความสัมพันธ์คือฉันทำชีวิตเธอพังฝังแต่ความรู้สึกที่แย่ที่สุดที่เธอจำเธอพูดด้วยความเป็นห่วงแต่ฉันไม่เคยฟังรู้สึกละอายใจกับภาพบาปที่เคยทำและรู้ความรู้สึกหลายอย่างไม่มีทางเหมือนเดิมบนโลกนี้คงไม่มีใครอดทนได้เหมือนเธอและฉันไม่คิดเลยว่าเรื่องของเราจะมาถึงปลายทาง
ทำอะไรลงไป
แค่อยากขอโทษเธอจริงๆจากหัวใจฉันยังรู้สึกผิดตลอดเวลากับทุกอย่างที่จะทำลงไปและรู้ว่าเธอไม่มีวันลืมความรู้สึกเธอไม่มีวันฟื้นมันเลยเป็นตาบาปที่ติดในใจฉันภาพความผิดในวันนั้นยังตอกย้ำฉันซ้ำๆอยู่ทุกคืนทำให้ฉันกล้ำกลืนอยู่ทุกวัน ขอโทษเธอ